แบบอย่างของครูบาอาจารย์อันประเสริฐ ชีวิตในเพศบรรพชิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นชีวิตที่ได้ทุ่มเทอุทิศชีวิตเพื่องานของพระพุทธศาสนามาโดยตลอด นับตั้งแต่พรรษาแรก จนผ่านมาถึง 40 พรรษา นอกจากการฝึกฝนตนเองให้งดงามตามพระธรรมวินัยแล้ว ท่านยังได้ทุ่มเททำงานตามมโนปณิธานที่มีมาแต่เดิมของหมู่คณะผู้บุกเบิกสร้างวัด นั่นคือสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ และสร้างคนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม ภารกิจหลักของท่านที่ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ก็คือให้เป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลการศึกษาอบรมของพระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา และญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ความที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ช่างสังเกต ช่างวิเคราะห์หาเหตุผล จึงทำให้ท่านเป็นผู้รอบรู้ เป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆมากมายหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพระธรรมวินัย ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ การบริหารองค์กร การก่อสร้าง การดูแลรักษาสุขภาพเป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงมีคำกล่าวยกย่อง เทิดทูนท่าน ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา ทั้งฝ่ายพระภิกษุสามเณร และญาติโยม อุบาสก อุบาสิกาทั่วโลกว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลาย นี้ถือเป็นคำกล่าวที่ตรงกับความเป็นตัวตนของท่านมากที่สุด เพราะงานที่ท่านรักที่สุด ทุ่มเทที่สุด และทำได้ดีที่สุด ก็คืองานครู ด้วยเป็นที่กล่าวขานกันว่า คำสอนของท่านนั้น ลุ่มลึก ชัดเจน น่ารับฟัง ทั้งศีลาจารวัตรของท่านก็งดงาม สมกับผู้เป็นครูบาอาจารย์โดยแท้ คือเป็นทั้งผู้แนะและนำให้แก่ศิษย์ทั้งหลายได้เป็นอย่างดี นอกจากท่านจะเป็นผู้รักธรรมะเป็นชีวิตจิตใจ และเป็นผู้เลิศด้วยพรหมวิหารธรรมแล้ว ท่านยังเป็นผู้ที่มีความเคารพรัก และกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง อะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นคำสั่ง หรือความต้องการของครูบาอาจารย์แล้ว ท่านก็เป็นต้องรับอาสาทำสิ่งนั้น อย่างชนิดถวายหัวทุกครั้งไป ประกอบกับอุปนิสัยในการมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมของท่าน ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ หรืองานอะไรที่เป็นของหมู่คณะ ท่านไม่เคยดูดาย เป็นต้องเข้ามามีส่วนรับผิดชอบด้วยทุกครั้ง ถือเป็นกำลังสำคัญในการสร้างวัด และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอดมา จึงกล่าวได้ว่า นอกจากคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแล้ว หากไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวอีกรูปหนึ่ง วัดพระธรรมกายก็คงยากจะก้าวมาได้ถึงวันนี้